คำเตือนเลยนะครับผม ถ้าคุณอ่อนไหวกับความรุนแรงและเหตุการณ์บางอย่างมากเกินไป รีบออกในทันทีเลยนะ ไม่รู้ phase ไหนกันแล้วเนี่ย อันนี้เป็นเวอร์ชั่น 2.5 ของใครทำก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกัน มันมีแกลเลอรี่อยู่ นี่คือการสร้างใหม่ของ Sprunki Phase 5 ที่สร้างด้วยยูบิน นี่คือ The Postal Killer ชื่อโคตรยาว กรุณาอย่ารายงานสิ่งนี้นะทุกคนครับ นี่เป็นเครดิต ส่วนนี้เป็น Random เจวินเนี่ย คือตัวละครโปรดของผู้สร้าง mod นี้ Black ทำให้ฟันบ๊อบเสียหาย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฟันบ๊อบถึงมีหน้าจอสีแดง พร้อมการไล่เฉดสีดำด้วย ตุรกีเหรอ มันคงใช่ปะ phase 5 และ 10 อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ มันเป็นภาษาอย่างอื่นน่ะ อันนี้เป็น original mod นะ จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ original ของ mod นะทุกคนครับ เป็น Phase 5เวอร์ชันปรับแต่งจะเป็นยังไง คือไม่เบื่อเกมนี้กันบ้างผมอยากรู้มากเลยน่าจะมีเกมอื่น จริงๆ มันไม่มีเกมอื่นแนะนำมั้งเลยเหรอ ลองไปดูตัวแรกกันเลยครับทุกคนเป็น Orange นะ เฮ้ย ไม่แน่ใจว่าเนี่ยเสียงมันจะปลอมหรือเปล่านะ แต่ต้องลองฟังกันไปก่อนเพราะว่า อันนี้มันอัปเดตได้ 9 วันเองอะแต่ดูความเสียงแล้วมันไม่กระตุกนะ Orange เสียงดี ตึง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 มันเป็นกระเดื่องธรรมดา ต่อไปเป็นโอ้ เฮ้ยมีกระเดื่องคู่ด้วย วู้โคตรเจ๋งตัวนี้ใน Phase 5มันก็เป็นมันแต่ผมเคยเจอเวอร์ชั่นของปลอมเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นของแท้มั้ง เหมือนรถไฟเลยอะ ปูนปูน อันนี้เขาบอกว่าแบ็คทำให้ฟันบ๊อบเสียสตินี่ถึงมีการไล่เฉดสีนิ่งนะฟันบ๊อบนิ่ง เสียงเนี้ยเคยได้ยินแล้ว แต่ว่าตอนนั้นที่ผมฟังอะมันเป็นของปลอมไง อันนี้น่าจะเป็นของแท้ละมั้ง ยังไม่ชัวร์นะแต่เสียงดี มีความแบบ คือสีมันออกคือภาพสีออกมาดีอะ แล้วเสียงมันออกมาโอเคอะมันไม่ใช่เหมือนของปลอมอะแต่ก็ไม่แน่หรอกลองโอ้โห มาเป็นต้นไม้ยักษ์เลยดูดิ อุ้ยเสียงมันดีนะเฮ้ยเสียงเพลงมันดีนะ มันเสียงมันดูไม่แตกอะ แต่เหมือนดนตรีของชนเผ่าแท้ๆเลยอะ มีความเป็นหลายตาอยู่ในนี้ตาเขียวแล้วก็ข้างบนก็เป็นตาอีก ตามจะเยอะไปไหนวะเนี่ยไม่แน่ใจว่าเสียงจะรวมกันแล้วจะเป็นยังไงนะ แต่เสียงดีมากเลยอะ เหมือนเม่นเลยเนี่ยดูดิ มันโดนเม่นกัดเลยอะโหเหมือนตอนกำลังตีกับบอสเลยนะเปิดเพลงนี้แล้วโคตรเดือดต่อไปเป็นไซย่า จำได้แล้วเคยเล่นอยู่แต่ตอนนั้นรู้สึกว่ามันเป็นของปลอมจริงๆด้วย อันนี้ของแท้หรอมั้งนะแต่เสียงมันดูดีนะ ผมยังไม่ชัวร์ ขอคิดว่าเป็นของแท้ไปก่อนเพราะว่าเสียงมันดูดี เหมือนเสียงแบตเตอเลี่ยนต่อไปเป็น เฮ้ยใช่ใช่ ใช่เพราะว่าครั้งที่แล้วอะของปลอมเพราะว่ามันจะมีแค่เสียงเดียวมันจะมีแค่เสียงเนี้ย มันจะมีแค่เสียงเนี้ยตึงแล้วก็ ดับไปเลยอะแต่รอบนี้มาเต็ม EDM เลยนะรอบนี้เจ๋งรอบนี้เจ๋งครับทุกคนลองดูตัวต่อไป เจ็บคอเลยเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ดิตัวนี้มันดูดีดจังวะมันคือตัวเหลืองอะตัวเหลืองที่โคตรดีดอะโอ้โห เฮ้ย เนี่ยมันเสียงไม่กระตุกเลยอะ ใช่ปะ ของแท้ เสียงดูไม่กระตุกเลยนะ ถือว่ารูปลักษณ์มีความเดือดนะทุกคนเหมือนแบบ มันก็ไม่ใช่กระดูกหรอก <laughs> ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นผ้าพันแผลซะอีกแต่ตรงนี้คือกระดูกต่อไปเป็นพระอาทิตย์นี่ เสียงมันเคยฟังแล้วแต่ ทุกเสียงดูมีความมีอ่ะมันมีแน่ๆ ไอ้ผมลองผสมเล็กๆน้อยๆกันนะเผื่อจะแบบดูได้ว่าของแท้หรือเปล่า ถ้ามันเข้ากันนะ ของแท้แน่แต่ถ้าเกิดไม่เข้ากันคือผมว่าปลอม ไป ว้าว เซโร่ โรบติ ตุรกี เจ้า คิดอะไรได้ก็พูดไปก่อนละมันก็ยังแหม่งๆอยู่นะมันยังมีความแหม่งๆอยู่อะต้อง ลองรวมทุกอันดูกันนะเพราะว่าผมเอาแค่จังหวะบวกกับเมโลดี้แค่นั้นเองผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรพิเศษสอนแทรกหรือเปล่านะต่อไปเป็น โอ้ เสียงได้แฮะ จริงจังเลยอ่ะไม่มีขัดจังหวะไม่มีกระตุกเลย แต่ความน่ากลัวคือได้อยู่ตัวนี้หลอนเป็นตัวไม่ใช่ต้นไม้แล้วผมว่าคือตอไม้ คือรูปลักษณ์เปลี่ยนไปนะต้นไม้โดนตัดเหมือนโดนเผาอะ ใช้ได้ เสียงโอเคเลยนะ รูปลักษณ์มีแค่ตาเดียวนะอีกตาหนึ่งหายไปแต่ฟันก็เหมือนเดิม คือ Sprunki Phase เนี่ย Sprunki Phase ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบความ dark น่ากลัวหรืออะไรอย่างเงี้ยบางตัวเนี่ยอาจจะหลุดโลกไปสักหน่อยนึงอะแต่เสียงคือ อู้ อู้ โอ้ถ้ามีอีกติ๊งหนึ่งนะวู้มีต่อ เฮ้ย ว้าว หลอนน่ะมันเหมือนโอ้ ได้ฟังของแท้ก็เป็นอย่างนี้ที่เอง อุ้ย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 ทำไมเป็นอย่างนั้นแล้ว ต่อไปเป็นทีวีนะทุกคนครั้งที่แล้วอ่ะคือผมเล่นของปลอมไอทีวีมันไม่มีเสียงอันเนี้ย Why am I here? Have this host. Who are you? Because I Please don't hurt me. โอ้ โอ้ ดูดิ ดูดิดูเสียงดิ โคตร dark โคตร dark มีความ dark แบบ dark ขั้นสุดเลยอ่ะของดีต่อไปเป็นวันด้าปะ มันเป็นเสียงเบสนะตัวเนี้ย ตุ่ม ฮู้ ไหนดี มา วู้ วู้ โอ้โห อุ้ยอย่างนี้ก็ดีนะ อย่างนี้ก็ดีนะเนี่ยดูดิดูดิแล้วแบบ มันเป็นใครหลอนมากคือดีดีในรูปแบบคือหลอนนะมันอาจจะไม่มันก็ได้ผมไม่รู้ไงต้องลองดูกันตัวต่อไป เฮ้ย มันไม่ใช่หนังโป๊มันจะเปิดทำไม ตัวต่อไปคือ Blue โอ้ Blue ไม่มีหน้าแฮะ ไร้หน้าไปเลยอ่ะหัวดำไปเลย เสียงประสานแบบโคตรดุเดือด ก่อนจะไปดูแบ็คผม ขอลองผสมก่อนนะเพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันเปิดไปแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยน ว้าว เขาเปล่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอย้อนก่อนขอธรรมดานะ มันเร็วอ่ะดนตรีมันเร็วอ่ะผมอยากจะให้มันแบบค่อยๆไปค่อยๆไปทีเรื่อยๆ ใส่เสียงมาหน่อยใส่เสียงมาหน่อย ใครทนความหลอนไม่ได้นะ ปิดก่อนก็ได้ คือ มันไม่มันเลยอ่ะแต่มันหลอนมากอ่ะ มันเริ่มตีกันแล้วป่ะ Sprunki Phase เนี่ยทำไมผมมีความรู้สึกว่าบางอันมันก็ดูไม่เข้ากันเลยวะของแท้ป่ะวะเนี่ยเฮ้ย ว้าว ดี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  น่ากลัวมาก ติ๊งอันเนี้ยเร็วหัวตัวนี้เร็วมาก ไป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  ค่อยๆเราสเต็ปไปเรื่อยๆก่อนที่ไปดูตัวท้าย วันนี้เข้ามา มันก็กลับเสียงจริงปะเนี่ยทำไมมันดูกระตุกแล้วมันไม่เข้ากันเฉยเลยอ่ะทำไมตัวนี้ไม่เข้าเฉยเลยอ่ะ อะไรวะไม่เข้าใจอ่ะ ภาคนี้จังหวะจะเร็วขึ้น ไปไปไป เปลี่ยนจังหวะแล้ว ไปไปไป โคตรมั่วโคตรมั่วเลย เอาตัวนี้ออก อย่างนี้ดีนะ อย่างนี้ดี แล้วพอใส่ตัวนี้เข้าไป คำร้องไปด้วย วู้ โยโยโย โว้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ค่อยๆไปค่อยๆไป ไปไป เอา จังหวะออกก่อนหนึ่งตัว ที่ ความน่ากลัวดิ วู้ เป็นไงเสียงโคตร dark เลยอะลงมา dark แล้วอะตอนเนี้ย เพิ่มความ dark ตัวสุดท้ายตัวแบ็ค ไป มีอะไรบ้างเปลี่ยนแปลงไหม ไม่มีหรอ หมดปะ เอ้ย เอ้า ไม่มีเสียงอะไรเลยเหรอ เฮ้ยได้ยินปะ ได้ยินไหม มีนิดนึงนะ มีนิดเดียว นี่เนี่ย โอ้ เสียงหัวใจอะเบาๆธรรมดา วิดูดิถ้าใส่เข้าไป ถ้าใครใส่หูฟังจะได้ยินนะเสียงมันเบามากเลยอะเบาแบบจนแบบ เนี่ยมันจะมีแค่เนี้ย ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจีเราด้วยครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงไว้ติดตามไหมล่ะคลิปนี้มอดเนี่ย ของแท้หรือไม่แท้หรือเป็นยังไงลองบอกกันหน่อยด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไป